เดอวันนี้เฮาไปทางว่าอะฮะอะฮะอะ olong ครับดีพี่น้องมองปลอันนี้ก็อยู่กับส่องเบาวต๊อดบ้านนาคือเก่าตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านโพไซเนาะกําลังสิเดินทางไปบ้านธาเมเนาะไปหาดําป่าตอนนี้เฮากําลังเดินทางเนาะจากโพไซไปหาบ้านธาเมเนาะเกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้าน I'm going you know, you know, you know. กนเดินเส้นทางที่พุ่นแล้วเนาะพี่น้องบ่องไย่มดทางคนกรีดแล้วเนาะตอนนี้ก็ฮอดเส้นทางที่พุ่นแล้วปั้นกุบๆแล้ววันนี้ไปสี่ฮอดแลวสี่ันแกงทำมิสักลึกทางอ้าว ได้มาหอดออบ้านแกงถมิเลยเนาะพี่น้ององไป<ม>บรรยากาศก็ดี<ม>ตอนนี้เฮากำลังท่าให้อันคนมาฮับอยู่เนาะ<ม>คือทีได้ขี่บัก<ม>เขาสีเอาบักมาฮับเอา<ม>เฮาสีไปฟักบ้านทมิมก่อนแล้วคร<ม>ับคับแล้วเฮาสีไปหาดำป่าเนาะ ก็คือดำแถวสายน้ำตัวนี้แหละตอนนี้เา้ากำลังหามเสียเนาะก <ij ing. S 1> ี่เยอน้อย

ว้าคุณนั้นทอนี้ไม้คำาห่เป็นต้องนึงเอาตัวนั้นนแบบลอยแล้วตัวนึงก็ไปกินนักปนินอีกแล้วพี่น้องปนินอีกแล้วกนแล้วบอเขาเลยตำน้ำต่อ cái chữ đăng phái, cái lên cái thì thường lựa đăng đang tha dùn dạ ừ. ừ. bà, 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 bà con bà con bà con, con, con. Để không bà con ừ. <laughs> <laughs> à, à, bà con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  con bà con เลองเอาตาน้องามาเป็นคู่กันไปกินไปกินไปเนาะปิดจบกบ้านกบ้านจะไปกัหน้าม่ต้องดเล่าอีกโอ้ไ่ได้ขึ้นแด้พูดคำโทษแม่